สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ อ่า ไม่เอาไม่เอาลูก ไม่เอาลูกไม่เอา แม่ขาวนวลนะคะ วันนี้ป้าอรก็เอาข้าวมาให้น้องหมาป้าอรกินนะคะ นี่ก็สองทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ดึกแล้วนะคะ ดึกแล้ว อ่า อืม อันนี้ก็น้องนำโชค โอ้เบิ่งเพิ่นขั้นบ่นะ อืม โชคเอ้ย โชค โชคนำโชค โอ้ <laughs> เรียกไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ข้าว วันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว เตรียมมานะคะ ข้าวเหนียวนึ่ง สี่ตัวก็กระติบใหญ่ๆนะคะ คุณ เอฟ ซี วันนี้ก็จะเอาปลาทูนะคะคลุกใส่กับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากป้าอรทำกับข้าวกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ออก ออกมานานะคะ รอบดึกนี่ก็สองทุ่มแล้วนะคะ เอาข้าวมาให้น้องหมานะคะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตคุณ เอฟ ซี นะคะ เอาปลาทูลงใส่กับข้าวคลุกกับข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะ ปลาทู สองตัว ยี่สิบบาท ก็ปีปี้ออก คลุกใส่กับข้าวเหนียว ป้าอรก็มีน้ำต้มด้วยนะคะ น้ำต้มแกงปลา หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ มาจากบ้าน ป้าอรก็จะคลุกข้าวให้น้องกินนะคะ อย่างนี้เป็นประจำนะคะ ปลาทูเข่งละยี่สิบบาท วันหนึ่งก็สองเข่งนะคะ เช้าแลง อืม ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ แม่กำลังคลุกให้กินอยู่ ได้กินลูกได้กิน อืม ไม่หิวหรอกเป็นทรหารอดทน ไม่หิวไม่หิว ได้กินทุกตัว น้ำต้มแกงป่า ข้าวก็ กะละมังนึงนะคะ นี่นะคะ ก็มาปี้ปี้ คลุกๆให้ละเอียด น้องหมาป้าอรชอบกินอย่างนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ วันนี้ไม่ได้ต้มข้าว เอาข้าวเหนียวนึ่งมาให้กิน ข้าวเหนียวนึ่งเยอะนะคะวันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวป้าออดก็จะให้น้องหมาแล้ว น้องหมาป้อนหิวมากแล้ว น้องนำโชคนอนเฝ้าเลย นี่น้อง น้องลีโอ แล้วก็แม่ขาวนวลนะคะ ป้าออนก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะคุณ เอฟ ซี เพราะว่าเอาใส่กับข้าวเหนียวนะคะเนาะ จะได้ปี้ง่ายๆหน่อยนะคะ คลุกใส่กับปลาทู ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ ถือว่าจบภารกิจ วันนี้ นี่ค่ะ กระดูกกระเดี่ยวปลาทูก็ ปี้ให้ละเอียดเลย น้องเขาก็โตกันหมดแล้ว ฟันดี นะคะ ไม่ต้องกลัว ก็เหมือนคนเรานะคะ คนเราก็เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบกินกระดูกนะคะ เคี่ยวให้ละเอียด ก็อยู่ดีมีแฮงคุณ เอฟ ซี เนี่ย ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะ เอาไปใส่ถาดให้น้องๆกินแล้ว คลุกข้าวกับปลาทู ก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่นะคะ แม่ขาวนวล ป้าออนก็ใส่เต็มถ้วยนะคะ น้องเขาก็กิน ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ น้องนำโชคกินเกลี้ยงแล้ว ฉายากินเกลี้ยงแล้ว เนี่ย ฉายากินเกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้อีก อ่ะ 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 โอ้ กินใหญ่เลย ฮะ ลีโอ ลีโอแย่งของแม่ขาวนวลแล้ว โอ้ หมดเกลี้ยงแล้วลีโอ ให้แม่ขาวกิน ให้แม่ขาวกินไม่เอา อ่ะแม่ขาวอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ลีโอกินหมดแล้วมานี่ลีโอมากินของแม่ลีโอ มาแม่ขาวมา มา เกิดอะไรขึ้นลีโอมาแย่งของแม่ขาวนะคะคุณ เอฟ ซี โอ้ยนอ ให้กะละมังเลยโน่นค่ะ แถมให้กะละมังเลย ว่าจะเอาไว้เติมนะคะ แบ่งให้เท่ากันแล้ว กินเร็วมากเลยลีโอนะคะ คุณ เอฟ ซี กินลูกอืม นี่นะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ ลีโอกินเร็วๆแล้วก็น้องนำโชคก็กินเร็วมากเลย แม่ขาวกินแทบไม่ทันเลยนี่ค่ะ ก็ใส่คนละถ้วยละถ้วยนะคะ แม่ โอ้ไอลีโอเนี่ย มานี่เลยลีโอมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยลีโอมานี่เลยลีโอมานี่เลย โอ้ยบักกันนี่แม่ โอ้ดูสิกินหมดสองจานสองถ้วยเลยกินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะลีโอ แถมยังจะมา แย่งของแม่ขาวนวลกินอีกโอ้ยบักกันนี่แม่ แซ่บหลายพุ่นนะเลียถ้วยเลียบวงเลย เก็บไปล้างด้วยไป พุ่นน่ะ โอ้ยนอลูกข่อยเอ้ยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ น้องลีโอนะคะ ปู่ผ่องนะคะรักมากเลยนะคะ ปู่ผ่องถามหาทุกวันเลย โอ้ยบัดนี้กินหอดกะละมังบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮึฮึ ฮึ ฮึ โอ้ยบอกมันแสบหลายพุ่นน่ะ โอ้ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น้องโซดาก็อยู่มุมนู้นนะคะโน่นค่ะ น้องน้ำโชคก็อยู่มุมนี้นะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ แม่ขาวนวลก็กินเกลี้ยงเลยลูกอืมนั่นแหละกินให้หมดเลยอืมนั่นแหละ คนละถ้วยละถ้วยแล้ว ก็โอเคนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ป้าออนก็ได้ซื้อข้าวนะคะเนี่ยค่ะข้าว คุณ เอฟ ซี สังเกตได้เลยค่ะกระสอบข้าวนี่นะคะ กระสอบข้าวสามสิบกิโลนะคะนี่ค่ะ เป็นข้าวเจ้านะคะคุณ เอฟ ซี ข้าวเจ้า นี่นะคะ ซื้อมาแล้วสามสิบกิโลนะคะ กระสอบนี้สามสิบกิโล ป้าออนสั่งซื้อกับเขาสองกระสอบนะคะสองกระสอบ เขาเพิ่งสีมาให้กระสอบหนึ่งนะคะนี่นะคะสามสิบโลแล้ว สองกระสอบก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณ เอฟ ซี เขาเพิ่งสีมาให้กระสอบแรกนะคะสามสิบโล ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ